โรงเรียนเสนาณรงค์วิทยา กองทัพบกอุปถัมภ์ ตั้งอยู่ภายในค่ายเสนาณรงค์ มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยได้เผชิญหน้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งได้ส่งผลกระทบในวงกว้าง โดยเฉพาะกับกลุ่มนักเรียนที่มีพัฒนาการด้านต่างๆ ทั้งวิชาการ อารมณ์ และสังคม ต้องหยุดชะงักไป นำไปสู่ภาวะ Learning Loss หรือการเรียนรู้ถดถอย โรงเรียนเสนาณรงค์วิทยากองทัพบกอุปถัมภ์ได้เผชิญหน้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมาก เช่น ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา ปัญหาครอบครัวนักเรียนแตกแยก และปัญหาอื่นๆอีกมากมาย ทางโรงเรียนจึงเล็งเห็นว่าการที่จะพัฒนาเด็กไม่ให้เกิดภาวะการเรียนรู้ถดถอย และสร้างรากฐานชีวิตให้เติบโตไปเป็นผู้ที่มีความสุข และเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้นั้น ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นต่อตัวเด็ก ซึ่งหากโรงเรียนยังจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเดิมๆเพียงอย่างเดียว ก็ไม่สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันต่อการใช้ชีวิตให้กับเด็กได้อย่างแน่นอน จึงจำเป็นต้องประสานทฤษฎี แนวคิด และหลักการต่างๆ โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning นำมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ผสมผสาน ถักทอเรื่องใกล้ตัวของนักเรียน ให้เกิดเป็นการเรียนรู้ที่มีความหมาย นำไปใช้ได้จริง จึงได้ร่วมกันสร้างและพัฒนานวัตกรรมที่มีชื่อว่า การขับเคลื่อนกิจกรรม Active Learning เพื่อขจัดปัญหา Learning Loss สู่การสร้างลูกเสนาเด็กไม่จิ๋วในเมืองหาดใหญ่ ด้วยเสนา plus เอฟ แอนด์ เอส Model โรงเรียนได้ร่วมออกแบบนวัตกรรมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ตัวแทนผู้ปกครอง และตัวแทนนักเรียน เพื่อต้องการขจัดปัญหา Learning Loss และต้องการที่จะสร้างเด็กให้เป็นเด็กที่มีภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตในชุมชนเมืองหาดใหญ่อย่างเข้มแข็ง โดยมีเป้าหมายว่าจะต้องสร้างเด็กให้เป็นเด็กที่ไม่จิ๋ว ซึ่งหมายถึงเป็นเด็กที่มากกว่าเด็กทั่วไป ต้องอ่านออกเขียนได้ คิดคำนวณเป็น และใช้ภาษาต่างประเทศได้อย่างสร้างสรรค์ มีประสบการณ์ มีทักษะชีวิตเหนือเด็กธรรมดาทั่วไป โดยมีวงจรการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง Stimulus การสร้างแรงบันดาลใจ การสร้างแรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญต่อการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ซึ่งกลุ่มคนแรกที่ผู้บริหารจะต้องสร้างแรงบันดาลใจนั่นคือ คณะครู เพราะคณะครูคือผู้ขับเคลื่อนนวัตกรรม และเป็นผู้ใกล้ชิดกับนักเรียนมากที่สุด ซึ่งถ้าหากคณะครูมีแรงบันดาลใจในการอยากพัฒนานักเรียน ด้วยการจัดการเรียนรู้ Active Learning ก็จะสามารถทำให้ผลการจัดการเรียนรู้นั้นเป็นไปได้เร็วขึ้น การสร้างแรงบันดาลใจจะใช้รูปแบบการผ่อนคลายไม่เป็นทางการเพื่อให้เกิดเป็น growth mindset ที่เชื่อว่าทุกคนทำได้ ทุกคนสามารถพัฒนาได้ และเราทุกคนจะทำมันให้สำเร็จ การดำเนินงานขั้นตอนที่ สอง Experience Design by Four Step คือการออกแบบประสบการณ์เรียนรู้ Active Learning เพื่อขจัดปัญหา Learning Loss ด้วย สี่ Step Step ที่ หนึ่ง Pick out แคะทุนโรงเรียน การแคะทุนโรงเรียนคือการร่วมกันค้นหาและวิเคราะห์จุดแข็งของทุนด้านบุคลากร ด้านสถานที่ ด้านการจัดการ และด้านทรัพยากร เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการกำหนดสมรรถนะหลักของโรงเรียน หรือเรียกว่า School Concept เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ และสร้างผลลัพธ์ปลายทาง คือการขจัดปัญหาภาวะถดถอย ในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกันต่อการใช้ชีวิตในชุมชนเมืองอย่างเข้มแข็ง จากการแคะทุนโรงเรียนได้เกิดเป็นสมรรถนะหลัก เจ็ด ข้อของโรงเรียน เพื่อใช้ในการพัฒนานักเรียน Step ที่ สอง Crush to Twine ขยี้ตัวชี้วัดสู่การเกลียวสมรรถนะ โดยการนำสมรรถนะหลักของโรงเรียนไปออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการพัฒนาหลักสูตร พัฒนาสื่อการสอน และพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ ให้เข้ากับสมรรถนะหลักของโรงเรียนที่ได้ร่วมกันกำหนดไว้ Step ที่ สาม Five Jump to Active Learning เรียนรู้อย่างสนุกกับรูปแบบ ห้า จัมป์สู่การเรียนรู้ Active Learning โรงเรียนเสนาณรงค์วิทยามีความเชื่อว่าวิธีการสอนรูปแบบ Active Learning เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนและผู้สอนมีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา และสร้างความคงทนในการจดจำการเรียนรู้ได้ดีกว่ารูปแบบการเรียนรู้ที่เน้นการบรรยาย โรงเรียนจึงได้กำหนดรูปแบบการจัดกิจกรรม Active Learning โดยมีรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ว่า เรียนอย่างสนุกกับรูปแบบ Five Jump สู่การเรียนรู้ Active Learning ซึ่งมี ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง Jump into คือการนำเข้าสู่บทเรียน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อการจัดการเรียนรู้เป็นอย่างมาก การออกแบบการเรียนรู้ในขั้นนี้สามารถใช้เกมสั้นๆ ร้องเพลง ฟังเรื่องราว ฟังข่าว หรือสังเกตสิ่งรอบตัว แล้วถามคำถามหาข้อสรุปร่วมกัน ซึ่งหากครูผู้สอนสามารถเริ่มต้นเข้าสู่บทเรียนด้วยความตื่นเต้น ก็จะน่าสนใจและเป็นการดึงดูดใจให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้ร่วมกับผู้สอนจนจบกระบวนการ ขั้นที่ สอง Jump Stimulate คือการกระตุ้นการเรียนรู้ ในขั้นนี้จะเชื่อมโยงจาก Jump into สู่การเชื่อมโยงประสบการณ์ของตนเองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่นำมาสนทนาในกลุ่ม การระดมความคิด การโต้แย้ง หรือการแสดงความคิดเห็น ให้นักเรียนได้รู้ว่าผลลัพธ์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้มีประโยชน์และมีความหมายต่อชีวิต ขั้นที่ สาม Jump Learning คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในขั้นนี้ครูผู้สอนจะต้องเปลี่ยนบทบาทในฐานะผู้ถ่ายทอดความรู้ เป็นผู้เชื่อมโยงประสบการณ์การเรียนรู้ ผู้กระตุ้นการเรียนรู้ หรือโค้ช โดยนำเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว ปัญหาสังคม หรือเรื่องราวต่างๆของโลกมาบูรณาการลงไปในการจัดการเรียนรู้ให้สนุกสนานและสร้างสรรค์ ลดการวัดและประเมินผล โดยการใช้แบบฝึกหัดและการสอบให้น้อยลง เปลี่ยนมาใช้การวัดจากพฤติกรรม การกระทำ การปฏิบัติจริงในคาบเรียนนั้น และขั้นที่ สี่ ขั้น Jump Summarize คือการสรุปการเรียนรู้ร่วมกัน ในขั้นนี้ครูผู้สอนจะต้องกระตุ้นให้ผู้เรียนสามารถขมวดองค์ความรู้และร่วมกันสะท้อนผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการสะท้อนคิด การแสดงความรู้สึก และการเปรียบเทียบความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ให้ได้ สเต็ปที่ สี่ Recheck ตรวจสอบและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ หลังจากที่ครูได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างสนุกสนานกับรูปแบบ ห้า จัมป์แล้ว ก็จะเข้าสู่การดำเนินการ พี แอล ซี โดยทางโรงเรียนเลือกใช้รูปแบบ Peer Coaching เนื่องจากเป็นการดำเนินงานเรียบง่าย ไม่ซับซ้อน ไม่มุ่งเน้นการทำเอกสารมากมาย มุ่งเน้นการโค้ชและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อร่วมกันถอดบทเรียนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ ให้เกิดพื้นที่ที่สร้างสรรค์ และสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ภายในโรงเรียนให้เป็น Co-working Space สเต็ปที่ ห้า Jump Apply คือการนำไปประยุกต์ใช้ ในขั้นนี้เป็นการต่อยอดจากการเรียนรู้ทั้งหมด โดยการกระทำสิ่งต่างๆที่สัมพันธ์กับการเรียนรู้ ไปต่อยอดกับประสบการณ์ของตนเองที่ครูไม่สามารถหยิบยื่นให้ได้ ซึ่งจะทำให้การเรียนรู้ของเด็กมีความหมายอย่างแท้จริง ต่อมาการดำเนินงานในขั้นที่ สาม Learning Network คือการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้กับโรงเรียนต่างๆ มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง หน่วยงานในค่ายเสนาณรงค์ เทศบาลเมืองคอหงส์ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนานักเรียน ให้เป็นผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่อการใช้ชีวิตในสังคมเมืองอย่างสร้างสรรค์ และไม่ก่อให้เกิดเป็นภาวะ Learning Loss ได้ ขั้นที่ สี่ Absorb Experience การดูดซับประสบการณ์การเรียนรู้ โดยดำเนินการจัดกิจกรรมให้รุ่นพี่และรุ่นน้องภายในโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกัน เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเรียนรู้ เพราะอายุและช่วงชั้นที่ต่างกันส่งผลให้นักเรียนมีประสบการณ์การเรียนรู้ที่แตกต่างกัน การจัดกิจกรรมจึงมุ่งเน้นให้ฝึกทักษะการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ขั้นที่ ห้า Flexible เพิ่มการจัดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น นอกเหนือจากการเรียนรู้ในรูปแบบ ห้า ออนตามที่สพทได้กำหนดไว้ ทางโรงเรียนได้วางแผนและปรับการจัดการเรียนรู้ให้ยืดหยุ่นขึ้น โดยคิดค้นการเรียนรู้รูปแบบ All Relax Weekend เพื่อเป็นการให้นักเรียนได้พักผ่อนจากการเรียนที่ต้องใช้มือถือเป็นระยะเวลายาวนาน โดยการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานหรือ Problem Based Learning เช่น โครงงานอาหารจากนม แก้ปัญหานักเรียนไม่ดื่มนม การดำเนินงานในขั้นที่ หก คือ Safe เพิ่มความปลอดภัยในการเรียนรู้ เพราะความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญที่สุด โดยได้เตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน สี่ ด้านดังนี้ หนึ่ง ความปลอดภัยจากโรคระบาด โดยใช้แผนเผชิญเหตุในการดำเนินงาน สอง ความปลอดภัยจากอุบัติเหตุและอุทกภัย เตรียมโรงเรียนให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ และให้ความรู้ในการเตรียมรับมือจากอุบัติเหตุและอุทกภัยที่นักเรียนอาจจะเจอได้ สาม ความปลอดภัยจากความรุนแรง ยุติการใช้ความรุนแรงภายในโรงเรียน งดการลงโทษโดยใช้ไม้เรียว เพราะไม้เรียวไม่ได้สร้างคน สี่ ความปลอดภัยจากสิทธิเด็ก สี่ ประการ ให้ความรู้และให้ทุกคนได้ทราบว่าเด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งต่างๆ อย่างเท่าเทียมกัน ดำเนินงานในขั้นที่ เจ็ด ผลการใช้นวัตกรรมด้วยการ Say Yes and Say No with เอ เอ อาร์ เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุงนวัตกรรมให้ดียิ่งขึ้น ผลจากการดำเนินงาน เรียนได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง ทำให้พฤติกรรมที่ทำให้การเรียนรู้ถดถอยลดลง นักเรียนได้พัฒนาสมรรถนะหลักต่างๆ ที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ สามารถเติบโตไปตามลักษณะเฉพาะของตนเอง มีความมั่นใจในตนเอง สามารถค้นพบความสามารถพิเศษของตนเอง และนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาตนเอง ห้องเรียน และชุมชนได้อย่างสร้างสรรค์ จนเกิดเป็นภูมิคุ้มกันต่อการใช้ชีวิตในชุมชนเมืองอย่างเข้มแข็ง ครูได้พัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สร้างสรรค์และปลอดภัยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผลจากความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของทุกคน ทำให้โรงเรียนเสนาณรงค์วิทยา กองทัพบกอุปถัมภ์ได้รับรางวัลและความภาคภูมิใจจากการใช้นวัตกรรมเชิงประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง รางวัลต้นแบบสภานักเรียนระดับภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนเสนาณรงค์วิทยากองทัพบกอุปถัมภ์ขอมุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียนด้วยการขับเคลื่อนกิจกรรม Active Learning ตลอดไป เพราะเราเชื่อว่ากิจกรรม Active Learning สามารถเพิ่มไฟในใจเด็กและครูให้มีความหวังและมีเป้าหมายต่อการเรียนรู้ได้จริง แม้การเรียนรู้อาจจะไม่เกิดผลลัพธ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้ง แต่คุณรู้หรือไม่ว่าความสุขเกิดขึ้นทุกครั้งที่เราได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ดังคำกล่าวที่ว่าจงตั้งเป้าไว้ที่ดวงจันทร์ เพราะถ้าคุณพลาดคุณจะอยู่ท่ามกลางดวงดาว